สวัสดีตอนเช้านะครับทุกคนถึงแล้วค่ายโตเกียวมิวสิก เดินทางมาหอดขอนแก่นแล้วพี่น้อง หลังจากที่เรา on tour กันไปแบบเขาเรียกว่าหลายวันกันเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องตอนนี้ก็อยู่หนาตึกโตเกียวแล้ว ศิลปินเท่ากำลังอวยอาย ว้าว morning
Morning ค่ะ
ถึงพร้อมกันได้ยังไงเนี่ยงงมาก ตื่นทำไม มาแสบบอ
สวัสดีครับ นอนนัวครับ นอนนัวน้ำสามหลาย
เอาลีโอ อ่า ซี่แกมดี เอ้า เพื่อกลับแล้ว ไปเรียนต่อไหมนี่ ฮะ
นอนจ้า
เอ้ย นักร้องอย่างเรียนเรียนมาสู่ ไอ้รถแดนเซอร์วะเนี่ย ว้าว morning รักรักการทำงานมากเสื้อผ้าไม่เปลี่ยนเลย <laughs> Hi มาถึงพร้อมกันได้ไงเนี่ยงงมาก
เอาเรื่องพร้อมกันเลย
เออเป็นครั้งแรกมาถึงพร้อมกันเลยนี่ ขยันมากแกะเพลงตลอดทางเลย ชุดเต้ยก็ไม่เปลี่ยนรักในการทำงานมาก
แกะเพลงใหม่นะครับผม อี พี
มาอีกแล้วเหรอ
อี พี ปอบวันนี้เดี๋ยวเราเจอน้องอาร์ตร้องเพลงใหม่แน่นอนครับผม
ว้าว
ที่ฟังอยู่ตลอดใช่ไหม
แต่รอบนี้ก็อีแต่อันสคริปต์นี่กับเพลงอะไรก็มู จนได้ตัดออก โฟมอะไรเนี่ยรางอะไรอยู่ข้างๆอ่ะ
ขนมไง เที่ยวไปฝากบอสไง
เออมากระลองรสมาก
อร่อยครับ
อร่อยมาก
กินไปก็เดียวน้ำลายไหล เจอหมด <laughs> บอกแต่ว่าอร่อยอร่อยอร่อยจริงอร่อยจริง อันนี้รถแดนเซอร์นะครับ รถแดนเซอร์ครับพี่น้อง เก็บของเก็บนั่นเก็บนี่ที่เดินทาง เขาตึกโตเกียว ตึกเราตึกเราจะอยู่บน บนอาคารของ ข้างล่างเป็นโลตัสข้างบนจะเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ กระเป๋าชั้นเด เอาระเบิดเนี่ยครับ
มันมีกระเป๋าสบายเนาะ
ก็เขียวอันเขา สีแกมเข้ามารับเหรอหรือว่าดอนนี่
ต้องนอนนี่ค่ะ
เออ ไอ้ดมเสียงแตก
เออ
น้องกล้องวายุ ใจส่งได้ปะล่ะ
ไปครับไปไป
บรรยากาศยามเช้าครับพี่น้อง ฟังคุณกับสิมี่ปิ่งไก่ปิ่งหมูขายยามมื้อเช้า ยามมื้อเช้า บรรยากาศดีอยู่ครับพี่น้อง คาราวานรถตู้ รถบอส รถศิลปินรถแดนเซอร์ แต่บาลูก อาร์ตี้ช่วยน้องเนาะ
เขาหนาว ไม่หมด
เอาคนนี้ขึ้นด้านลงแต่ลูก
Good morning ค่ะ
ลงเถอะ ดารา อุ้ย หลักการงานมากสุภาพสู้เป็นบอสเปียนหนึ่งครับแกนแกนยาว
คำชะโนดเกาะสวรรค์เราเคยเที่ยวงานวันบวงสรวงนาคา ปู่ศรีสุโธยาศรีประทุมมา ใต้ต้นชะโนดที่ให้คำมั่นสัญญาวันนี้ลงหน้าไปจูจี กับใครวันนี้ลงหน้าไปจูจี กับใคร บ่าวน้องพายจะหลอกลวงมางานบวงสรวงปีนี้ของแฟนคนใหม่ น้องอยู่ซึ้งจนแทบจะลืมหายใจ มีหน้าละโทรไปบอรับสายกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟนกดไลน์โทรไปไลน์ก็บล็อกออกจากแฟน จูบแน่ จูบแน่นแขนจะลอยอยู่วางโอกคือจังตกต้นชะโนดเขาเพลียงคลอกันบานโยกหมดหักเข้าแล้วพอจงเงาส่งลงน้ำตาย้อยลงปอกปอก ออกอาการช็อกมันโดนมันออกเข้าปลายคางสุดหลงนางรักพังทลา มองยิ่งช่องตามไปดู เดินควงคู่เคล้าเคล้าเคล้าแค่น้องจับมือกันตีดังลั่นเสียงคอ จูจีกันไม่ให้ไปบ้านเขามองไว้รอยนาคาส่งสายตายิ้มย่องเรื่องราประคองไปชมปองพญานาคชมปองพญ ญานาคไปชมปองพญานาค หักลองหักลองคือจมลงมาดานแล้วแนวขอคนใจบ่แน่เจ็บสวงในใจหักแท้ หักแท้แผลใจเราเนาใน ใจสบอยน้ำตาย้อยลงปอกปก มันช้ำในอกไรหนทางจะเยียวยา เบาน้องคายนะ ตัวใจ ปอดวันบานซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เจชายน้องไข่บอนิ่งเจชายน้องไข่บอนิ่งหลอกกันปาลิงละตัวต้มขมเขินให้กว่ากลืนสะเดาลันต้นคงกว่าคนมีว่าใส่คอยสึกสุปล่อยไว้คำชะโนใจไอ้คนกว่าทางหอยคองขาวน้องนั่นละคงหูไม่เยอะไอ้ทำเป็นเฉยบ่แนมนองไอ้ทำเป็นเฉยบอกมา ไกล
พิเศษผลงานนี้ให้ผู้สาวสักหน่อยละกันครับผมเด้อ บ่ลืมกลับปืมแล้ว บอกลาหวังจะบอกให้จางไปจากหัวใจหากเป็นไปบ่ได้จึงต้องหายหน้าไปพักหนึ่งวันนี้ไอ้หวนขึ้นตามทางคำสั่งของความคิดถึงอยากรู้เขาคนเคยซึ้งเอออยู่กับเขาเจ้าเป็นจังได้สำหรับไอ้ที่ให้ไปทำใจทุกวัน ลองดูแล้วทุกด้านแม้แต่การเรามีฮักไหมไปหาคนแทนที่เธอแต่ก็ทนฝืนทำบ่ไหวบทสรุปสุดท้ายก็บอกมีใครเพราะใจมี เธอ เห็นเบ้าหน้าเธอยิ้มให้แน่เธอแฟนเพิ่นแก้มเปิ้นเปิ้นโอ้ยเจ้าผู้แก้มเปิ้นเปิ้นหลักขันเจ้าบ่กล้าเอิญก็ลองยิ้มให้สักคน รู้ตนคนขึ้นคอเจ้าแน่เด้อแค่มาเจอแฟนเจ้าคงบ่ว่าแค่มาเจอแฟนหูคงบ่ว่า ขอพบหน้าแล้วไอ้สิลาเจ้าไปด้วยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอกนางขอสิทธิ์ที่ได้เจอบางเดินสวนทางปีละเวลาขอบคุณสำหรับทั้งตาที่ส่งมายิ้มให้คน เสือขอบคุณครับ เห็นเบ้าหน้าเสือยิ้มให้แน่เด้อแฟนเพิ่นแก้มเปิ้นเปิ้นเอ้ยเจ้าผู้แก้มเปิ้นเปิ้นหลักขันเจ้าบ่กล้าเอิญก็ลองยิ้ม สักคน รู้ต้นคนขึ้นตัวเจ้าแน่เด้อแค่มาเจอแฟนเจ้าคงบอกว่าแค่มาเจอแฟนผู้คงบอกว่า ขอพบหน้าแล้วไอ้ศิลาเจ้าไปด้วยดีบ่แม่นไอ้หาวิธีมาดึงเจ้าจากเขาดอกนางก็สิ่งที่ได้เจอบางเดินสวนทางปีละเวลาขอบคุณสำหรับทั้งตาที่ส่งมายิ้มให้ คน เสือ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วย